โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขับมาถึงที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ กับยาง Davanti รุ่น Protoura Sport นะครับ ถึงแม้เป็นรถไฟฟ้านะ แรงบิดเยอะๆนะ ออกตัวเร็วๆ แซงซ้ายแซงขวาเนี่ยตอบโจทย์ได้ดี เรื่องเบรกตรงทางตรงเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะ ส่วนของเรื่องนุ่มเงียบ ความนุ่มเนี่ยกับยางสปอร์ตจริงๆ จะไม่ใช่ของคู่กันนะ ถ้าเทียบกันในแบรนด์กลางจริงๆนะ ผมว่าตัวนี้ดีกว่าบางยี่ห้อ ผมว่ามันเป็นของดีเลยนะ ที่แบบราคาย่อมเยาจับต้องได้ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากสมรรถนะถือว่าโอเคผ่านแล้วนะ แก้มยางคือสวยดูหรู อันนี้คือที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว สวัสดีครับ วันนี้นะครับคิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องแบรนด์ Davanti เนี่ยคิมจะมาขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับว่าช่วงประมาณเดือน 10อะครับผมมาได้ไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปงานยางรถยนต์ที่นู่นเนาะแล้วก็เห็นไอ้แบรนด์เนี่ย Davanti เนี่ยแบบเป็นแบรนด์ไฮไลท์ของงานในวันนั้นเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจก็เลยติดต่อไปที่ Davanti ดูเนาะแล้วก็ขอยางเขาเนี่ยมาเพื่อทดสอบดูนะว่าเฮ้ยยางแบรนด์คุณเนี่ยมันดีไหมแล้วมันเหมาะสมกับบ้านเราไหมนะครับผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับยางตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ 225 50 17 นะครับคิมเอามาใช้กับรถ MG นะครับผมก็เป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับก็เอาไปลองใช้ดูว่า feeling การขับขี่จะเป็นยังไงบ้างสไตล์สปอร์ตมีความหนึบไหมนะครับ มาดูตัวสติกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ 225 50 17 นะครับ 98Y นะครับมีไซส์ XL ด้วย XL เนี่ยหมายถึงว่าแบบ Extra Load นะครับก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็รถ MG ไฟฟ้าตัวนี้ก็ เป็นตัวมีน้ำหนักอยู่แล้วเป็นแบตเนาะก็เอามาใช้ดูนะครับ3ส่วนนะครับสติกเกอร์นะครับประหยัดน้ำมันเบรกบนถนนเปียกแล้วก็เรื่องเสียงนะครับ ประหยัดน้ำมันได้เกรด C Can Mail ก็ถือว่าเฮ้ยน่าประทับใจนะครับ ส่วนเรื่องเบรกบนถนนเปียกได้เกรด B แล้วก็เสียงอยู่ที่ 70 เดซิเบลนะครับใครเนี่ยเพื่อนๆไม่เคยรู้ว่า1เดซิเบลมันเยอะน้อยแค่ไหน จริงๆนะถ้าฟังนานๆเนี่ยถือว่ารำคาญเลยโอเคเดี๋ยวผมมาแกะให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาลายดอกยางเป็นยังไงนะครับผมติดตามกันครับ แกะมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห บริเวณด้านนอก outside เนาะ ก็จะมีพื้นผิวสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยเยอะ ด้านในเนี่ยร่องรีดน้ำก็จะใหญ่เนาะ เป็นที่ระบายน้ำ หน้าตาถือว่าสวยนะ ลายดอกยางเนี่ยดูเลยว่ามีพื้นผิวสัมผัสเยอะ นี่ดูแก้มยางด้านนอก นี่ Protoura Sport 225 50 17 สวยเลยใช้ได้เลยนะครับ เนื้อยางก็นิ่มอยู่ ตัวเนี้ยอย่างที่เกริ่นไปนะ ชื่อมันก็บอกแล้วว่า Protoura Sport นะครับ ก็เป็นยางสไตล์สปอร์ตแน่นอน มันจะมีพื้นผิวสัมผัสตรงนี้เยอะกับพื้นถนนอยู่แล้ว เพื่อให้มันเกาะถนนสัมผัสกับพื้นถนนได้มากที่สุด ผมมาสรุปก่อนนะครับว่าไอตัว Protoura Sport ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างนะครับ มีเทคโนโลยีอะไรใส่เข้าไปบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ บริเวณแก้มยางเนี่ยเขาใช้เลเซอร์นะยิงทำให้มันแบบมีความดำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ตรงแบรนด์โลโก้ Davanti อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างชัด ก็สวยดีนะครับ ส่วนที่2เนี่ยรุ่นนี้มี rim guard ทุกไซส์สำหรับเพื่อนๆที่สายสปอร์ตสายแต่งรถอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบอยู่แล้วเนาะเพราะว่าป้องกันขอบแม็กได้ส่วนหนึ่ง มี rim guard ไม่ได้หมายความว่าแม็กคุณจะไม่เป็นรอยนะแม็กคุณยังไงก็มีโอกาสเป็นรอยถ้าไปขูดหนักๆแต่ว่าตัวนี้ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งส่วนต่อมาผมจะมาพูดถึงเรื่อง เนื้อยาง เนื้อยางของเขาเนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยยางสปอร์ตเนื้อยางมันจะต้องมีความแข็งนิดนึงมันก็จะเกิดความกระด้างในการขับขี่ แต่วิศวะที่ Davanti เขาบอกมาว่าเนื้อยางของเขาเนี่ยมันทำหน้าที่ทำให้มันมีการเกาะถนนที่ดี มีความ smooth เวลาขับไปกับพื้นถนน เนื้อยางมันจะมีความนุ่มของมันในตัวเนาะมันก็เลยทำให้มีความ smooth ในการขับขี่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยเดี๋ยวคิมต้องไป test ดูแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของเนื้อยางเนี่ยมันจับต้องยากต้องลองใช้จริงๆ ส่วนต่อมานะครับ หน้ายางเนี่ยที่เขาออกแบบมาเนี่ย เป็น 3 มิติ 3D Interlock เราขับทางตรง เราขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยบล็อกดอกยางเนี่ยมันมีการขยับ พอมันขยับตัวเนี่ยถ้ามันไม่เป็น 3D เนี่ยมันไม่เป็น 3 มิติบล็อกดอกยางมันอาจจะไม่ไปตามพื้นถนน มันอาจจะล้มไปอีกฝั่งหนึ่งหรือมันไม่สามารถที่จะทำให้เต็มหน้าสัมผัสกับพื้นถนน เขาออกแบบ 3D Interlock มาทำให้บล็อกดอกยางตัวนี้มันสามารถที่จะขับขี่ทางตรงทางเลี้ยวหน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้ตลอดเวลา อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาออกแบบลายดอกยางมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยใช้ยางสปอร์ตเนี่ยเพื่อนๆจะรู้แล้วว่าแถบตรงกลางเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นแถบที่มันสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้ตลอดเวลาทำให้เวลาเพื่อนๆขับขี่ทางตรงตัวนี้มันก็จะแนบสนิทกับพื้นถนนนะครับได้เต็มที่ ส่วนต่อมาครับบริเวณร่องรีดน้ำตรงนี้ครับจะมีลักษณะที่ออกแบบลายดอกยางมาพิเศษ มีเป็นฟันเลื่อยอยู่ไอ้ฟันเลื่อยตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า มันจะช่วยในการทำให้การเบรกของเขาดีขึ้น เหมือนกับว่ามีแรงต้านทานมันเยอะขึ้นรถออกแรงเบรกปุ๊บตรงนี้มันจะทำหน้าที่ในการแบบช่วยเพิ่มแรงเสียดทานทำให้การเบรกหรือว่าการเข้าโค้งเนี่ยมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับเรื่องของเสียงเนี่ยเขาก็จะออกแบบลายดอกยางบริเวณไหล่ยางตัวนี้ทำให้เสียงตัวนี้เนี่ยน้อยลงครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เขาออกแบบเทคโนโลยีลายดอกยางออกมาเนี่ยให้มันเสียงมันเงียบขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลายดอกยางแบบ3มิตินะครับที่สามารถทำให้หน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยไม่ว่าทางตรงทางเข้าโค้งเนี่ยทำงานได้ดีแล้ว บริเวณร่องดอกยางตรงนี้มีลายยางตรงนี้ทำให้เบรกได้ดีขึ้น แถบตรงกลางที่มีขนาดใหญ่ทั้ง 3 ส่วนนี้ทำให้ Protoura Sport ตัวนี้ทางวิศวะของ Davanti แจ้งว่ามันจะทำให้เกาะถนนได้ดีนะครับส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนของการรีดน้ำและร่องระบายน้ำจริงๆเนี่ยการรีดน้ำสำคัญนะ หลักๆเลยเนี่ยคือ inside ยางเนี่ยถูกกดทับเนี่ย inside ตัวเนี้ยมันจะมีปริมาณน้ำที่มากกว่า outside ซึ่ง inside ตัวเนี้ยเขาก็ใส่เทคโนโลยีออกมาเขาออกแบบลายดอกยาง ตั้งแต่ร่องกลางตัวเนี้ย ถ่ายเทน้ำออกมาปึ๊บปึ๊บเพื่อไหลออกเขาพยายามทำให้มัน connect กันตั้งแต่ร่องตรงกลางตรงนี้ไหลออกมาตรงนี้ เพื่อให้น้ำเนี่ยออกจากหน้ายางได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับของการรีดน้ำของเขาเนี่ยบริเวณร่องในสุดจะมีบล็อกคางหมูอยู่ มันจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านได้เร็วขึ้น และที่สำคัญนะครับบริเวณฐานดอกยางตรงนี้ด้านในเลยจะมีตุ่ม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 มันเหมือนกับทำให้น้ำตรงนี้มันสามารถที่จะไหลผ่านได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลายดอกยางที่มัน connect กันนะครับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่อยู่ในร่องดอกยาง ตุ่มๆที่อยู่ในร่องดอกยางตรงนี้ทั้ง3ส่วนนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่เขาออกแบบมาเพื่อที่ทำให้ยาง Protoura Sport ตัวนี้รีดน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ Davanti ข้อดีของเขาอ่ะคือเขามีเทคโนโลยีตัว Davanti Seal เวลาโดนตะปูตำตัวนี้ต่ำกว่า 5 มิลนะยางสามารถที่จะปะซ่อมได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความสะดวกให้กับทุกๆท่าน เวลาโดนตะปูตำไม่มียางอะไหล่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Davanti Protoura Sport เดี๋ยวผมจะไปทดลองกันนะครับ ใช้กับรถ MG นะครับ เพื่อนๆไปติดตามกันครับว่าการ test ยางรีวิว Protoura Sport รุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ติดตามกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขับมาถึงที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ กับยาง Davanti รุ่น Protoura Sport นะครับ ผมอยากจะมาขอพูดถึงเรื่องสมรรถนะของตัว Protoura Sport ก่อน เส้นทางตรงนะครับ ขับจากกรุงเทพมาที่สระบุรีเนี่ย การตอบสนองการขับขี่ของยางรถยนต์ตัวนี้เนี่ยคิดว่าperfect นะ ไม่ได้มีปัญหาเลย ถือว่าใช้งานได้happy ถึงแม้เป็นรถไฟฟ้านะ แรงบิดเยอะๆนะ ออกตัวเร็วๆ แซงซ้ายแซงขวาเนี่ยตอบโจทย์ได้ดี เรื่องเบรกตรงทางตรงเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะครับ ก็อยู่ในระยะที่เราตั้งใจกะเอาไว้ว่าความเร็วที่ประมาณนี้เบรกเท่านี้อยู่ตัว Davanti Protoura Sport ตัวนี้ก็เอาอยู่สบายไม่มีปัญหา ส่วนต่อมานะครับเป็นไฮไลท์นะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Protoura Sport เนี่ยเข้าโค้งคมแล้วก็เอาอยู่เลยคิมขับที่ความเร็วประมาณสัก 110 ถึง 120 เนี่ยถือว่าเอาอยู่เลยไม่มีปัญหาเลย แต่อาจจะมีอาการโยนตัวนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆอย่างเงี้ยขับช้าหน่อยนะ ความเร็วที่ 80 นะครับผมลองดูนะ คือเข้าโค้งแบบ smooth มากสบายมากไม่มีปัญหาเลย ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนของเรื่องนุ่มเงียบ ความนุ่มเนี่ยกับยางสปอร์ตจริงๆ จะไม่ใช่ของคู่กันนะ แต่ว่า Protoura Sport ตัวนี้คิมให้ 8 คะแนนเลยนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบพอถึงแบบรอยต่อถนนทางหลุมบ่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราเจอพวกเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบตึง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 ใช่ไหม แต่เนี้ยมันตึงแต่แบบตึงแบบละมุนกว่า มันทำให้รู้สึกว่าการขับขี่ด้วยยางสปอร์ตมันมีความละมุนมีความสบายในการขับขี่มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องเสียงครับที่คิมบอกไปนะครับ คือก่อนหน้านี้ตัว MG4 ตัวนี้เนี่ยใช้ยาง Continental อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ Protoura Sport เนี่ย Continental ตอนแรกเนี่ยเป็นยางประเภทนุ่มเงียบนะ แต่พอมาใช้ Protoura Sport ถามว่าเสียงแบบดังรบกวนมากกว่า Conti ตัวเก่าไหม ต้องบอกเลยว่าไม่เลยนะครับ เสียงพอๆกันเลยถือว่าเอ้ยก็สอบผ่านเหมือนกันในเรื่องของเสียงนะครับ ต้องบอกว่าข้อด้อยของตัวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการโยนตัวแหละเข้าโค้งคมนะ แต่ว่ายังมีการโยนตัวอยู่เล็กน้อยอยู่นะครับผม สรุปภาพรวมนะครับ ผมว่า Protoura Sport เนี่ยตอบโจทย์ได้ทั้งแบบคนที่ขับในเมืองแล้วก็คนที่ออกต่างจังหวัดเนี่ยตัวนี้โอเคเลยผ่านเลย ผมว่าเฮ้ยเป็นตัวเลือกที่แบบว่าใช้ได้งานได้ดีเลยมันไม่น่าเกลียดเลยนะ ถือว่าสมรรถนะกับราคา ผมว่ามัน make sense เลยอ่ะถ้าเปรียบเทียบในบ้านเรานะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าบ้านเราก็มีแบรนด์กลางๆเยอะเนาะถ้าเทียบกันในแบรนด์กลางจริงๆนะผมว่าตัวเนี้ยดีกว่าบางยี่ห้อ และยิ่งไอตัว HP1 นะไอตัวรถเล็กขอบ 15 16 นะ เออตัวนั้นคือคิมหมดคำถามเลยอะผมว่ามันเป็นของดีเลยนะ ที่แบบราคาย่อมเยาจับต้องได้ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากสมรรถนะถือว่าโอเคผ่านแล้วนะ แก้มยางคือสวยดูหรู อันนี้คือที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ นะครับที่ติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้เรารีวิวยางรุ่นไหนนะครับ บอกมาได้หรือว่าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับยางเรื่องอะไรนะครับ บอกเรามาได้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการผลิตคลิปรีวิวยางรถยนต์ต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ